โอ้
ค่ะ
ย ฝีมือการเล่นกีตาร์นะคะอยากจะชาบูน้องเลยชาบูนะคะ
โอ้โห เน่
<laughs> เก่งมาก ค่ะนี่คือ
ต้อนรับก่อนไหมนี่คือแชมป์โลกที่ตัวเล็กตัวจิ๋วที่สุดแต่ความสามารถไม่เล็กเลยน้องเพชรเด็กหญิงวิมลวรรณทรายสถิตค่ะสวัสดีน้องเพชรค่ะ
โอ้ สวัสดีนะ
ค่
สวัสดีค่
คะอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ะสวัสดี
ะ
วันนี้พี่ๆแต่งตัวเหมือนหนู
ค่ะ
อ่านี่ไง
นะลูกพยายามนะคะจะบอกว่าน้องเก่งมากวันนี้น้องไม่สบายด้วยนะคะแต่ว่าน้องเล่นได้ขนาดนี้พี่ขออนุญาตถามก่อนหนูอายุเท่าไหร่คะตอนนี้น้องเพชร
ใช่ เออ
อายุเก้าขวบแล้วค่ะ
เก้าขวบเอง
เก้าขวบอยู่ปอะไรลูก
อยู่ปสามค่ะ
ปสาม
ปสามนะคะโรงเรียนอะไรคะ
สารศาสตร์วิเทศบางวอนค่ะ
เอ
นี่เลยนะคะหนูไปคว้าแชมป์ระดับโลกอะไรมาคะเล่าให้พี่ๆฟังสิ
ไปคว้ารางวัล ที่แข่งกีตาร์ค่ะ แล้วก็แข่งยิมนาสติกค่ะ
ค่ะ
กีตาร์ด้วยยิมนาสติกด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ที่ประเทศไหนคะ
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
โอ
โอ้หนูได้ที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะ
้
ใช่ค่ะ
คนแข่งเยอะไหมคะ
ที่หนึ่ง
เยอะค่ะประมาณหกสิบประเทศ
ค่ะ อุยตายแล้ว
ว้าว
และเราเป็นหญิงเดียวหนึ่งเดียวจากไทยที่ได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
นะคะสุดยอดทั้งยิมนาสติกแล้วก็ทั้งกีตาร์
ค่ะ
ได้ที่หนึ่งทั้งคู่
ตื่นเต้นไหมอ่ะ
ค่ะ
โอ้ตายแล้วสุดยอดอืม
อ๋อ ตัวตัวขนาดนี้ตื่นเต้นไหมคะตอนขึ้นเวทีระดับโลก
ตื่นรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะตอน
ค่ะ แล้วตอนนี้ตื่นเต้นไหมคะ
อืมมันก็
<laughs>
ไม่เนาะ
นี่นี่เอาคุณดู
เราผ่านมาหลายเวทีแล้วโอ้โหดูลีลา
คุณดู โอ้โหภาพที่เขาไปแข่งนี่คือเป็นสาวร็อกเลยนะ
ค่ะ ใช่
นี่โอ้โห
สุดยอด
แต่งตรงแต่งตัวถักเปียท่าทางเป็นสาวร็อกเลย
ใครเป็นคนสอนน้องเพชรคะ
คุณพ่อสอนหนูค่ะ
คุณพ่อก็คือคุณพ่อที่พามาด้วยวันนี้นะ
คุณพ่อสอน
ใช่
ค่ะ
คะ
ค่ะ
เรียนมาตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
ตอนอายุห้าขวบค่ะ
ห้าขวบนี่สี่ปีแล้วเนาะ
ห้าขวบ เออแล้วตอนที่น้องเพชรไปคว้ารางวัลมาน้องเพชรกี่ขวบคะ
อืม
เจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบเมื่อสองปีที่แล้ว
เจ็ดขวบ เจ็ดขวบตอนนั้นหนูแบกกีตาร์ไหวแล้วเหรอคะ
ไหวค่ะ
โอ้โหดูกีตาร์มันดูจะใหญ่กว่าตั้วนะ
อ่า โอ สุดยอดเลยแล้วเออการแข่งขันของเราเนี่ยเขามีการแบ่งเป็นประเภทไหมคะหรือว่ามีกำหนดอะไรไหมเอ่ย
แบ่งเป็นประเภทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนบางทีก็แบ่งยิม
อืม
แบ่งเป็นเหมือนแต่ละเครื่องดนตรี
แต่ละเครื่องดนตรี
อืม นะคะแต่ว่าของเรานี่เป็นกีตาร์ไฟฟ้า
อ่า นี่ดูสิดูมาดเขา
ใช่ค่ะ
โอ
สิ
้
ไม่ต่างจากผู้ใหญ่เลยนะ
ใช่ไหมแล้วคือเขาไปคว้ามาสองรางวัลเลยทั้งกีตาร์แล้วก็ยิมนาสติกคือยังไงหนูตีลังกาไปด้วยแล้วก็เล่นกีตาร์หรือว่าไงลูก
เหรอ <laughs> ใช่เหรอ
ใช่ไหม
มันเป็นคนละประเภทค่ะอย่างเช่น
อ๋อคนละประเภท
อืม
กีตาร์เต้นหรืออะไร
ค่ะ อืม
หนูก็ตอนกีตาร์ก็กีตาร์ไปเออเต้นก็เต้น
หนูก็คว้ามาสองอย่าง
ค่ะ
ไปอย่างนี้
เอออันนี้คือลีลาของน้องนะคะตอนเล่นกีตาร์
แล้วแล้วหนูไปประกวดเออเวทีระดับโลกได้ยังไงอะคะน้องเพชรขา
อืมอันนี้ไม่ไม่ทราบเท่าไหร่
ไม่ <laughs>
อืมอืม คือที่บ้านสนับสนุน
อ่า
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ผลักดันอย่างที่บอกน้องมีความสามารถเราก็ส่งเสริมตรงนี้นะคะ
เล่นกีตาร์ได้แล้วเล่นอย่างอื่นได้ด้วยไหมคะเครื่องดนตรี
เอออืม
เออบางทีก็เล่นเปียโนได้นิดนึง
บางทีก็เล่นเปียโนได้
บางทีเขาเล่นเปียโนคงไม่บางทีอ่ะคงทุกทีเลย
เออ ถ้า
เออ
แน่ๆเลย
จะเก่งขนาดนี้
<laughs> ใช่ไหมคะ
เออดูสิ
ซ้อมนานไหมลูกกว่าที่เราจะไปแข่งที่สหรัฐอเมริกา
นานค่ะแต่พอซ้อมที่อเมริกานิวล็อกเลยค่ะ
ประมาณ นิ้วล็อกเลยโอ้โหนะคะแล้วทำไงตอนนั้น
นิ้วล็อก เออนี่ไง
มัน
นิ้วล็อก
ก็หยุดก่อนแล้วก็กลับมาเล่นต่อ
อืม โอ้นะคะ
อากาศที่นู่นหนาวมากเลยค่ะ
เออ
ใช่ไหมคะ
แต่ที่นู่นหนาวมากเราก็ต้องซ้อม
มันมีผลไหมที่ทำให้นิ้วล็อก
มันก็
เย็นๆเนาะ
ค่ะ
หนาวนิ้ว
ค่ะ
หนาวนิ้ว
ลักษณะนั้นนะคะ
หนาวนิ้วอย่างนี้
อย่างที่น้องบอกน้องซ้อมนานจำได้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ยเราซ้อมแบบเคี่ยวกรำเลยซ้อมใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ซ้อมหนักๆนะคะซ้อมหนักๆนานไหมคะ
อืม
กี่วันกี่วัน
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวัน
ทุกวันเลยนะคะ
เออเอาเป็นว่าทุกวันคือหลังจากเลิกเรียนหนูก็มาซ้อมอย่างนี้เหรอคะ
เออ อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมหนูถึงเลือกกีตาร์ล่ะคือตอนแรกเราเข้าใจเออเด็กผู้หญิงเนอะน่าจะเป็นเครื่องดนตรีน่ารักน่ารักแต่หนูเลือกกีตาร์หนูชอบเหรอคะ
อย่างอืม อืม
ชอบค่ะพ่อหนูมีพ่อกับพี่แหลมมริสันเป็นแรงบันดาลใจ
อืม ว้าวเป็นไอดอลของเรา
ว้า ว
ค่ะ
พี่แหลมนะคะไม่ใช่คุณอานะคะพี่แหลมเลยว่า
ค่ะ ใช้
เออ
อย่างที่บอกเป็นไอดอลเคยมีโอกาสได้เจอพี่แหลมตัวจริงไหมคะ
เรียกพี่แหลมค่ะ
เคยค่ะ
เจอมาแล้วแล้วพี่แหลมเห็นฝีมือเราพี่แหลมว่าไงบ้าง
กล้าบอก ดีค่ะเยี่ยมค่ะ
นี
ดี กด่ไลค์ยกนิ้วเยี่ยมให้เลย
ดีค่ะอย่างนี้
แบบนี้เลยอืม
คือใครเห็นน้องเพชรเนี่ยก็ต้องกดไลค์ให้บอกดีค่ะเยี่ยมค่ะ
ค่ะ อืมนะคะ
ได้ข่าวว่านอกจากเวทีระดับโลกที่น้องเพชรไปคว้าแชมป์มาหนูยังได้รางวัลอื่นอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีรางวัลอะไรบ้างเล่าให้พี่ๆฟังหน่อยค่ะ
ไปแข่งยิมที่ประเทศจีนค่ะ แล้วก็ได้เหรียญทองมา
ค่ะ โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะคือความสามารถด้านดนตรีกับกีฬามันสามารถไปพร้อมกันได้
ว้าว เออ ใช่
แล้วยิมนาสติกนี่คุณพ่อสอนอีกไหมคะหรือใครสอน
ไม่ค่ะ ไปเรียนที่สโมสร
<laughs>
โอ
ค่ะ
เอ้อ
แล้วน้องเพชรแบ่งเวลายังไงเอ่ยทั้งซ้อมยิมนาสติกซ้อมกีตาร์แล้วก็ต้องเรียนที่โรงเรียนสารศาสตร์ไปด้วย
ค่ะ
พอเรียนเสร็จก็มีเวลาซ้อมอยู่แล้วก็ไปเรียนยิม
อืม
กลับมาแล้วก็ซ้อมต่อค่ะ
ค่ะ แต่หนูหนูไม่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 เหนื่อยหนู
เออ
happy ใช่ไหมตรงนี้โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ใช่
เออ
มีอะไรอยากจะฝากบอกเพื่อนๆในวัยเดียวกับเราไหมคะที่ตอนนี้เขาอาจจะแบบมีกิจกรรมที่เขาชอบแล้วก็ต้องเรียนไปด้วยก็จะต้องทำยังไง
ก็ต้องเลือกสิ่งที่เราชอบค่ะแล้วก็
อืม
ค่ะ
ฝึกสิ่งนั้นค่ะ
โอ
นี้
เพิ่มพูนพรสวรรค์ที่เรามี
่ คือหลายคนเนี่ยดูรายการแล้วจะเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่น้องเพชรหักโหมให้เด็กหรือเปล่าเด็กเจ็ดขวบเด็กฝึกตั้งแต่ห้าขวบตอนนี้เก้าแล้วไหนจะยิมนาสติกไหนจะเล่นแต่น้องบอกว่า
อืม ค่ะ ไม่เลย อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นี่คือสิ่งที่น้องชอบ
ใช่เขาเป็นสิ่งที่เขาชอบ
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหนา
เนาะ อืมทุกการซ้อมเรามีความสุขอย่างนี้เลย
อ่ะจริงๆฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ได้นะถ้าลูกๆชอบอะไรแล้วคุณสนับสนุนลูกคุณอาจจะเป็นหนึ่งในแชมป์เหมือนน้องเพชรก็ได้
อืมค่ะ เออ ใช่ตามรอยน้องเพชรไป
ค่ะ
นะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องเพชรคนเก่งมากเลยพี่อยากฟังสอนพี่ฝ้ายกับพี่ลูกน้ำเล่นนิดนึงได้ไหมแบบเอาแบบ
ค่ะ
basic เลยง่ายๆถ้าเราจะแบบเล่นกีตาร์ไฟฟ้า
ค่ะ
ก็ฝึกคอร์ดก่อน
เอาเพลง ค่ะอืมอืม
โอ้โห
มันเหมือนกันแต่
อันนี้คือง่ายๆ
นี่นี่คือง่ายเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือง่ายแล้วเออสำหรับน้องนะคะ
อ๋อ ง่ายเหรอคะ น้องเพชรน้องเพชรเขาบอกว่าคนเล่นกีตาร์เนี่ยจะเจ็บนิ้วหนูเจ็บไหมคะ
<laughs> อืม
ไม่เจ็บค่ะ ไม่ด้านด้วย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอะไร
โอ้ปกติเขาต้องนิ้วด้านนะ
อ๋อ น้องบอกว่าไม่เจ็บไม่ด้านด้วย
ด้านไหม ไม่ด้านด้วยอ่ะ
มันด้านแค่
เออมือนิ่มเลย
เออแต่ทำไมหน้าเราด้านกว่านิ้วน้อง
เออหรือว่าเอาหน้าไปเล่นกีตาร์หรือเปล่าไม่ใช่หน้าเราไม่ได้ไปเล่นกีตาร์ใช่ไหม
<laughs> นั่นน่ะสิคะ โอ้นี่คือความชอบ
คือเก่งมากถ้าเกิดอยากจะดู
นะคะ อืมอืม
น้องเพชรเล่นกีตาร์ฝีมือกีตาร์ของหนูเนี่ยพี่จะไปดูได้ที่ไหนคะ
สามารถติดตามได้ที่เพจ Petty Rock ค่ะ แล้วก็ YouTube Petty Rock ค่ะ
อ่
ค่ะ
แล้วก็หางานประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์อะค่ะ
า ค่ะ
ค่ะรับงานด้วยใช่ไหมลูก
สามารถติดตาม
อ่
ค่ะ
นะคะ
า
รับงาน
อ่ะใครสนใจฝีมือของน้องเพชรนะคะ
เออ ค่ะ
ระดับแชมป์ของโลกแบบนี้คุณเข้าไปติดตามคุณเข้าไปติดต่อได้เออ
อืม อ่า เพตตี้ร็อกอย่างนี้เลยนะคะ
แน่ วันนี้อาจจะไม่ค่อยร็อกเท่าไหร่เพราะว่ามีไข้ขึ้น
อ่า น้องไม่สบายของน้องตัวร้อนแล้ววันนี้ขอบคุณน้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่น้อง
เออ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
มากเลย
ขอบคุณน้องเพชร
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่น้องเพชรด้วยนะคะ
ที่พา น้องมานะคะเอาวันนี้ลาไปด้วยเด็กที่มีพรสวรรค์แล้วก็มีพรแสว่งแบบนี้นะคะเป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันเราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ใช ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ